สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ หลังเกมระหว่างทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ไปศูนย์ต่อสามนะครับ มาซาทาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้กล่าวว่า อันดับแรกต้องบอกว่าจากนัดแรกเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเล่นด้วยคุณภาพ ที่มีเต็มที่ใส่กันไปให้สุด ทำให้วันนี้เกิดความแตกต่างคือมีอาการล้าด้วยสภาพร่างกาย แผนที่วางไว้คือเน้นเกมรับแต่เกมรุกก็พยายามขึ้นเกมไปตามจังหวะ และรักษาบอลเอาไว้ให้ได้ แต่ทำไม่ได้ดีตามที่คาดหวังเอาไว้ แน่นอนว่าการบาดเจ็บของทั้งธีราทรกับธีรดล มีผลกับแท็กติกเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเราไม่ต้องการให้ผู้เล่นบาดเจ็บ ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจากอาการล้าของนักเตะด้วย ส่วนหนักแค่ไหนคงต้องรอให้ทีมแพทย์วิเคราะห์ต่อไป เรายังมีเวลาในการวางแผนการเล่นก่อนถึงสองนัดสุดท้าย ที่ผ่านมาเรามีสมาธิแค่กับเกาหลีใต้เท่านั้น อย่างไรก็ตามทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงโค้ช ซึ่งเราจะนำเทปการเล่นในสองเกมที่ผ่านมาวิเคราะห์เพื่อเตรียมความพร้อมต่อไป เชื่อว่าทีมชาติไทยยังมีโอกาสในการเข้ารอบอยู่ในสองนัดที่เหลือ เพราะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ การเจอกับเกาหลีใต้เราก็เน้นทำการบ้านจากเอเชียนคัพที่ผ่านมา พยายามหาวิธีการอย่างไรเพื่อจะเอาชนะทีมระดับท็อปแบบนี้ให้ได้ ส่วนเรื่องความกดดันจะบอกว่ากดดันก็ไม่ขนาดนั้น แต่เรามีเป้าหมายซึ่งก่อนจะไปถึงจุดมุ่งหมายนั้น เรามีงานต้องทำมากมาย ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์เกมต่างๆ ทำให้นักเตะพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม โดยเราไม่ได้มองผลแพ้ชนะเป็นเกมต่อเกม แต่จะต้องมองถึงการพัฒนานักเตะในระยะยาวด้วย ต้องทำให้เป็นระบบและมีความต่อเนื่องมากกว่านี้ นั่นก็คือคำกล่าวของมาซาทาดะอิชินะครับ ส่วนวังซุนฮงโค้ชเกาหลีนะเขาก็บอกว่า ทีมชาติไทยสมควรได้รับความเคารพ ผมคิดว่าเราได้ผลการแข่งขันที่ดี เพราะว่าเราเล่นได้ตามแผนที่วางเอาไว้ นี่คือแมตช์ที่ยาก แต่ผู้เล่นก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียว และมีความกระหายที่จะคว้าชัยชนะ เราจะไม่สามารถชนะแมตช์นี้ได้เลยหากไม่มีแรงผลักดันและความมุ่งมั่นจากผู้เล่น และเขาก็ยังบอกอีกว่าตัวตัวเขานั้นอาจจะคุมทีมนัดนี้เป็นนัดสุดท้าย แต่ถึงอย่างไรก็ตามฟุตบอลเกาหลีใต้ก็จะเดินหน้าต่อไป เพราะว่าทีมอื่นๆในเอเชียเขาก็พัฒนา ขึ้นมามากเหมือนกันทำให้เกาหลีใต้นั้น อยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องพัฒนาฟุตบอลให้หนีห่างจากเอเชียไปอีกนี่คือทัศนคติของฟุตบอลเกาหลีจริงๆครับคุณผู้ชม มาดามแป้งก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังจบเกมว่านักเตะทุกคนและโค้ชอิชิอิสู้กันเต็มที่แล้ว ต้องขอโทษที่วันนี้เราเก็บแต้มในบ้านตามที่คาดหวังไม่ได้ และต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก สมกับที่อยู่อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก และเป็นชาติในเอเชียที่ไปบอลโลกมากที่สุด เราเสียดายกับผลการแข่งขัน แต่สิ่งที่น่าประทับใจมากคือ แฟนบอลที่เข้ามาดูในราชมังเกือบ สี่หมื่นหกพัน คน ในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลต้องกราบขอบคุณจากใจ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ กลุ่มฮาร์ดคอร์ กลุ่มอุลตร้า ทุกคนเชียร์อย่างถูกกถูกกติกาสร้างสรรค์รวมถึงการ ติดตั้งจอยักษ์ข้างนอก ได้เห็นกระแสฟุตบอลกลับมาจุดติดอีกครั้ง ต้องขอบคุณแทนน้องๆทุกคน เป็นสิ่งที่เราทุกคนดีใจมากที่สุดในวันนี้ ส่วนหลังจากนี้เราจะทำงานหนักกันต่อไป เชื่อว่าโค้ชอิชิอิคงเห็นสิ่งที่ต้องพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้ว แน่นอนว่าในเกมเยือนจีนสำคัญมากเพราะชี้ชะตาต่อการเข้ารอบสาม เช่นเดียวกับการเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ เราจะทำให้ดีที่สุดบนความหวังและโอกาสที่ยังมี สุดท้ายแป้งขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทีมชาติไทย มาดามแป้งกล่าวปิดท้ายครับ ทางด้านบรังโก อิวานโควิชพูดถึงการพาทีมชาติจีนถล่มสิงคโปร์กลับมาชนะในรอบเจ็ดเกมหลังสุดว่า จากมุมมองของโค้ชผมมีความสุขเป็นพิเศษ เพราะทีมทำได้ตามแผนของเราตลอดทั้งเกม เราพยายามบุกอย่างดุดัน และสร้างโอกาสทำประตูมากมาย นี่เป็นรางวัลตอบแทนผู้เล่นที่สามารถใช้กลยุทธ์ใหม่ของเราได้ดีเพียงใด การคว้าชัยและเอาชนะได้แบบนี้เป็นทางเดียวที่เราสามารถสร้างความมั่นใจเพื่อผลงานที่ดีขึ้นในอนาคต ส่วนการติดโทษแบนของอูเล่ยดาวยิงตัวเก่ง ที่ซัดให้จีน ห้า ประตูจาก สี่ เกมในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบ สอง และหลี่หยวนยี่มิดฟิลด์อีกราย อีวานโควิชที่เคยพาทีมชาติอิหร่านไปลุยฟุตบอลโลก สองพันหก รอบสุดท้าย ยืนยันว่ายังมีวิธีอื่นที่จะเอาชนะทีมชาติไทย กุนซือทีมชาติจีนเผยสองสาเหตุ ที่จะชนะทีมชาติไทยแม้ไร้อู่เล่ยและหลี่หยวนยี่ว่าเราจะวิเคราะห์ผู้เล่นคนอื่นๆมากขึ้น และหวังว่าเราจะสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งโดยรวมของทั้งทีมได้มากขึ้น เพื่อชดเชยการขาดตัวหลักทั้งสองคนนี้ไป โปรแกรมนัดที่ ห้า และนัดที่ หก กลุ่ม ซี ทีมชาติไทยจะไปเยือนทีมชาติจีน ในวันที่ หก มิถุนายนก่อนกลับมาเล่นในบ้านตัวเอง พบทีมชาติสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ถ้าหากว่านัดที่ไปเยือนจีนแล้วแพ้กลับมานี่นัดสุดท้ายมาเตะที่ราชมังนี่งานก่อยเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อกันที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันบ้างครับ หลังจากเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ กุนซืออย่างอิสระสิทธโลก็ได้กล่าวว่า เกมนี้ก็ต้องชื่นชมน้องๆที่ช่วยกันเล่น หลายคนมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น จนได้ลงเล่นในเกมนี้ ก็ถือว่านักเตะทุกคนทำได้ดี เกมนี้เราเลือกใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปตั้งแต่แรก ซึ่งทุกคนทำได้ดี การปรับทีมในครึ่งหลัง ค่อนข้างจะมีขีดจำกัดตัวทดแทน คนที่ถูกส่งไปอาจจะปรับตัวไม่ทัน เพราะวันนี้อากาศเย็นด้วย ทำให้เกมอาจจะมีสะดุด และก็ต้องพัฒนาปรับปรุงกันต่อไป ชัยชนะนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีตอบแทนความทุ่มเทของน้องๆที่ทำมาตลอด สามนัดที่ผ่านมา และเราก็ไม่เสียประตูด้วย ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำงานกันมาอย่างหนัก นักเตะที่มาในครั้งนี้หากเป็นชุดแรกที่เราส่งลงไปเล่นก็ถือว่าเล่นกันได้อย่างน่าพอใจ แต่ความฟิตอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการได้ตัวหลักเข้ามาเสริมก็ต้องกลับไปคุยกันอีกครั้ง ว่าจะได้ใครเข้ามาเพิ่มบ้าง แต่หากไม่ได้จริงๆจำเป็นต้องใช้ชุดนี้ หากมีการฝึกซ้อมที่เพียงพอมีความฟิตที่พร้อม ก็ถือว่าได้ลุ้นในการทำผลงานต่อไป ก็ฝากแฟนบอลให้กำลังใจน้องๆกันด้วย ทุกคนมาด้วยความรักชาติและพยายามสู้กันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมาให้ได้ทุกนัด ก็อยากจะให้เชียร์น้องๆต่อไป สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะมาให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในครั้งนี้ และต้องขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และมาดามแป้งนายกสมาคม ที่ให้โอกาสเราในการมาเล่นในรายการนี้ และเราก็คาดหวังว่าเราจะสามารถยกระดับทีมได้ดีกว่าเดิม ส่วนนักเตะชุดนี้ก็เห็นแววที่จะขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้หลายคนเหมือนกันนะครับ ผมชี้เป้าให้เลยแล้วกัน อย่างเช่นน้องเบอร์สามครับ วรินทร์ จำนงวัฒน์ เล่นแบ็กซ้ายนะครับ เล่นดีมากในการนี้ เบอร์ห้าครับ ชนภัทรบัวพานเซนเตอร์แบ็กจาก บี จี ปทุม แล้วก็เบอร์เจ็ดครับ ชิสนุพงศ์ แล้วก็เบอร์เก้าครับ การพลคีรีแรงคนนี้ตัวใหญ่มากครับ วิ่งเร็ว วิ่งทะลุทะลวงดีครับ ได้เป็นศูนย์หน้านะครับ แล้วก็จะเป็นวาริชชูทองก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ แล้วก็เสกสรรราตรีสิทธาบุญล่าพวกนี้ครับ ก็สามารถเอาไปเล่นชุดใหญ่ได้ครับ ก็ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ